วันนี้ไร่ประณิตาก็คัดฝรั่งนะครับเปิดสวนนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ววันนี้นะครับ ร้อยห้าสิบโลนะครับวันนี้นะครับนะ น้องอ้อก็กำลังคัดนะครับ เกรดพรีเมียมนะครับนะ
โตไม่กล้าไปเนาะ
ค่ะ
นะครับ
ฝรั่งสวยค่ะ
อ่าโชว์โชว์หน่อยน้องอ้อโชว์หน่อย
สวยมากเลยจ้ะ
ค่ะฝรั่งสวยค่ะ
นะครับว่าสวยนะ
โชว์โชว์
ครับ
สวย
หน้าคน
ครับนะครับนะเนี่ยครับนะ ยังไม่ได้ชิมเนาะเราเฉาะชิม
ค่ะอร่อยค่ะ
ครับ
รสชาติดีหวานกรอบ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับนะครับ ที่มาอุดหนุนนะครับฝรั่งกิมจูจากไร่ประณิตานะครับ นะครับ นี่
แดดอันนี้
บางท่านทักมาว่าอาจารย์เอาหงถุงอะไรห่อแล้วถุงห่อฝรั่งนะครับ ก็สั่งมาจากภาคกลางนะครับ ผิวจะสวยนะครับ เกรดพรีเมียมเลยนะครับ
อันนี้จะฝรั่งนี่ตำ
ครับ เหลืออีกไหมเหลือถึงสองร้อยโลอีกไหม
ประมาณนสุกจะเหลืออีกกิโลนะนะสุก
ประมาณกี่วัน
เหลืออีกเยอะไหม
ปลาปลาลายแล้วล่ะไม่แน่ใจ
ประมาณวันจันทร์ วันจันทร์วันจันทร์ได้ไหมประมาณวันจันทร์
ถึงห้าสิบโลไหม
อากาศร้อนเนี่ย จะเก็บได้อยู่วันไหน
คงจะได้หรือมั้งวันจันทร์นะ
ครับ
จันน่าจะได้อยู่
วันจันทร์ทางสวนก็จะอัพขึ้นเพจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณ ลูกค้าที่ครับที่มาอุดหนุนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ